สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำพุดดิ้งปีโป้กินกันนะครับ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะครับทุกคนไม่หวานหรือไม่จืดจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่บิ๊กด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมมาดูวัตถุดิบของเราเลยครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่พี่ใช้ในส่วนของตัวพุดดิ้งนะครับ ก็จะมีปีโป้ครับ มีนมรสสตรอเบอรี่นะครับมีผงวุ้นครับผม มีน้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะครับความหวานเท่านี้พอดีแล้วนะครับใครชอบหวานก็ไปเพิ่มได้เลยนะครับผม ในส่วนของน้ำราดนะครับวันนี้พี่จะใช้เป็นนมสดเลยนะครับผม คือไม่ต้องไปเคี่ยวอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับตามสไตล์พี่บิ๊กเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนำนมรสสตรอเบอรี่นะครับเทลงหม้อก่อนนะครับผม แล้วก็โรยด้วยผงวุ้นนะครับ วันนี้นะครับพี่ใช้ผงวุ้นเพียงแค่สามส่วนสี่ช้อนชานะครับผม เมื่อโรยเสร็จแล้วนะครับก็พักเขาไว้สิบนาทีนะครับผมยังไม่ต้องไปคนนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็มาแกะปีโป้ออกเลยนะครับ วันนี้พี่ใช้ปีโป้อยู่ประมาณ เอ่อ สิบกว่าชิ้นนะครับผม บีบออกมาให้ครบเลยนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับพี่ก็จะทำการตัดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม ตัดตามใจชอบเลยนะครับใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำช้อนมาคนนะครับเพื่อให้เขาคละสีกันนะครับผม จะได้สีสันสวยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวุ้นที่เราโรยไว้นะครับผม ให้เพื่อนๆคนก่อนที่จะนำมาตั้งเตานะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเตาได้เลยนะครับผมใช้ไฟกลางก็ได้นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับย้ำนะครับว่าต้องคนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผงวุ้นเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับผมหลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนรู้สึกว่า หม้อของเรานะครับเริ่มร้อนหรือว่าเริ่มเดือดเบาๆนะครับก็สามารถใส่น้ำตาลลงไปได้เลยนะครับ วันนี้ใช้สองช้อนโต๊ะพอนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเริ่มเดือดแล้วนะครับผม เราก็ทำการปิดเตาได้เลยครับ คนก่อนนะครับแล้วก็ยกพักไว้เลยนะครับพักไว้ให้เขาอุ่นเลยนะครับผม อ่า หลังจากนั้นนะครับเมื่อเขาอุ่นแล้วนะครับเราก็นำมาเทใส่ตัวของปีโป้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ พี่แนะนำให้ เรานะครับ หลังจากที่เทเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรานำช้อนคนหน่อยนะครับผม อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็มาช้อนฟองออกได้เลยนะครับ เมื่อช้อนฟองเสร็จแล้วครับ ก็นำเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะครับผมให้เขาเซตตัวนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของพุดดิ้งแล้วนะครับ ในส่วนของเนื้อพุดดิ้งนะครับ นี่เลยนะครับ มีความเด้งดึงเด้งดึงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาคว่ำเขาออกนะครับ พี่ก็จะใช้มีดนะครับ แซะข้างๆนะครับผม ค่อยๆปาดนะครับ ให้เขาหลุดออกมาง่ายๆนะครับผม หรือว่าใครจะเทน้ำราดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตักกินก็ได้เลยนะครับผม แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาออกมาข้างนอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคว่ำให้ดูเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า มันจะออกยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆขยับเขานะครับผม หนักมือไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อ่า ได้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับผม พุดดิ้งปีโป้ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับผม นี่เลยนะครับผม เด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ทานเย็นๆยิ่งสดชื่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาราดน้ำราดลงไปนะครับ น้ำราดของเรานะครับ ก็เป็นนมสดนี่แหละครับผม ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ตามสไตล์ของพี่บิ๊กนะครับ เพราะว่าทำไว้กินเองหรือว่าทำให้ลูกหลานของเราทานได้นะครับผม หรือว่าใครจะใช้เป็นนมรสสตรอเบอรี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้พี่ใช้ทำพุดดิ้งหมดแล้วนะครับ ก็เลยทำนมสดแทนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ตักไปเลยครับผม อ่า นี่เลยนะครับผม โห รสชาติเขาก็มีความหอมนะครับ หอมนมรสสตรอเบอรี่นะครับ หอมปีโป้ แล้วก็หอมนมสดที่เราราดลงไปนะครับผม อยากให้มากินด้วยกันมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม เด้งดึง เด้งดึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พุดดิ้งปีโป้สีชมพูของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปที่พี่บิ๊กทำนะครับ พี่บิ๊กก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube พี่บิ๊กด้วยนะครับ รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่พี่บิ๊กอัพลงด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ